Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ มีผลบังคับใช้จริง กฎหมายแรงงานอุบัติเหตุ บังคับใช้วันที่ 1 พฤษภาคมปีหน้า ปรับใหม่กักตัวที่โรงแรมเท่านั้น เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ สุดยอดประโยชน์ สถานีการฉีดวัคซีนแบบเรียลไทม์ บริการฟรี เช่า ยืม แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์สำหรับแรงงานต่างชาติ มีผลใช้จริง กฎหมายอุบัติเหตุแรงงาน เริ่มบังคับใช้วันที่ 1 พฤษภาคมปีหน้า
ตามประกาศเตือนภัยโรคระบาดระดับประเทศที่ลดเหลือเป็นระดับที่ 2 เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 ผู้ที่ต้องการดำเนินการจะต้องไปทำตามขั้นตอนการอยู่อาศัยที่สถานีบริการตรวจคนเข้าเมือง ชาวต่างชาติที่ได้รับการขยายเวลาการพำนัก หรือการเดินทางออกจากไต้หวัน จะต้องเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อขยายเวลาที่สถานีบริการตรวจคนเข้าเมืองเช่นกัน สำหรับต่างชาติที่ไม่มีสิทธิ์ยื่นขอขยายเวลาพำนัก มีความจำเป็นต้องเตรียมตัวเดินทางออกนอกประเทศ
ปรับใหม่กักตัวที่โรงแรมเท่านั้น เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ
ในช่วงของการแพร่ระบาด หลายครอบครัวต้องแบ่งเวลาดูแลลูกหลาน และแบกรับงานของตนเองเช่นกัน ซึ่งตอนนี้การแพร่ระบาดชะลอตัวลง โรงเรียนอนุบาลและศูนย์ดูแลเด็กสามารถเปิดให้บริการตามเงื่อนไขแล้ว อย่างไรก็ตาม หากโรงเรียนอนุบาลอยู่ชั้นใต้ดิน หรือมีพื้นที่จำกัด โรงเรียนยังต้องจำเป็นงดให้บริการต่อไป ร่วมป้องกันสุขภาพของเด็กและผู้ปกครอง พร้อมกับร่วมส่งกำลังใจให้บุคลากรด่านหน้า ในการรับมือการแพร่ระบาดในไต้หวันไปด้วยกัน
สุดยอดประโยชน์ สถานีการฉีดวัคซีนแบบเรียลไทม์
ต่างชาติสามารถลงทะเบียนวัคซีนได้ที่แพลตฟอร์มการนัดหมายวัคซีน โดยทางกระทรวงแรงงานเตือนเป็นพิเศษว่าการฉีดวัคซีนไม่ใช่มาตรการบังคับ ดังนั้นนายจ้างหรือคนกลางไม่ควรบังคับแรงงานต่างชาติให้เข้ารับการฉีดวัคซีน มิฉะนั้นบทบัญญัติว่าด้วยความผิดฐานบังคับและละเมิด ซึ่งหน่วยงานตุลาการจะตรวจสอบพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมาย
บริการฟรี เช่า ยืม แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์สำหรับแรงงานต่างชาติ
สำนักแรงงานเมืองไทเปยังคงจัดหลักสูตรการเรียนรู้ภาษาจีนสำหรับแรงงานต่างชาติอย่างต่อเนื่อง เพื่อหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มของผู้เรียน จึงปรับรูปแบบหลักสูตรเป็นการสอนออนไลน์แทน ซึ่งเป็นอีกช่องทางการเรียนรู้ที่สะดวกมากยิ่งขึ้นในช่วงที่มีการป้องกันการแพร่ระบาดที่แรงงานต่างชาติได้อยู่บ้านและเรียนออนไลน์ภาษาจีน ในขณะเดียวกัน เราขอความร่วมมือให้นายจ้างหลีกเลี่ยงการจ้างงานในวันหยุดของแรงงานต่างชาติ เพื่อให้พวกเขามีเวลากับการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพอย่างสูงที่สุด